ช่วงนี้เป็นไตช่วงหน้าเป็นเบาหวานนี้เหรอพี่เป้ใช่แล้วคือจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เป็นแล้วไงเบาหวานนะช่วงนี้ก็เป็นไตบ้างเดี๋ยวต่อไปก็เดี๋ยวรอดูกันว่าจะเป็นเค็มเยอะไม่ดีต่อไตแต่พี่เป้บำรุงใจเรานะ มาแล้ว ไข่เจียวเหรอเป้ไข่ดาว นี่มันคือไข่ดาว เมื่อวันก็ไข่ดาวไม่ใช่เหรอใช่ กินข้าวไข่ดาวมา3วันแล้วซอสอะไรพี่เป้ซอสปรุงรส <laughs> พรุ่งนี้ลองกินไข่ตุ๋นนะไม่มันไม่เหมือนไข่ดาวไง ผงโรยข้าวด้วยจีอร่อยนะ ไม่มี มีรสอะไร น่าสนใจ นี่คือผง โรยข้าวปลาแซลมอนขอบคุณคุณพี่ที่ให้คำแนะนำนะคะเราก็เลยมีสารอาหารเพิ่มมาอีกนิดหน่อย <laughs> หลังจากที่ขาดสารอาหารมา3วันแล้วนะคะ ไม่จริงๆขาดมาทั้งชีวิตแล้วค่ะ กินข้าวไม่เคยถูกหลักโภชนาการเลย เธอเป็นโดเรมอนเหรอเสกผงโรยข้าวได้ทันทีเนี่ยใช่ฉันคือโดเรมอนยังไงล่ะโนบิตะ ว่ามีโนบิตะไปหยิบผงโรยข้าวให้ฉัน <laughs> ผงชูรสเหรอครับพี่เป้ผงโรยข้าวไม่ใช่ผงชูรสอุดมไปด้วยโซเดียมใช่เลยตอนนี้ <laughs> ไตจะวายแล้ว ฉันว่าช่วงนี้ฉันแบบว่าติดอะไรเค็มๆชอบกินอะไรเค็มๆไม่เป็นไรมันเป็นช่วงๆเนาะเดี๋ยวเราก็เปลี่ยน เค็มเค็มดี ช่วงนี้เป็นไตช่วงหน้าเป็นเบาหวานนี้เหรอพี่เป้ใช่แล้วคือจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เป็นแล้วไงเบาหวานนะช่วงนี้ก็เป็นไตบ้างเดี๋ยวต่อไปก็เดี๋ยวรอดูกันว่าจะเป็นเค็มเยอะไม่ดีต่อไตแต่พี่เป้บำรุงใจเรานะ กินข้าวห้ามร้องเพลง แม่บอกตอนเด็กว่าถ้ากินข้าวแล้วร้องเพลงไปด้วยจะได้แฟนแก่ แต่แม่ไม่บอกว่าแก่คือระดับไหน คือแล้วถ้าสมมติว่าคือเราแก่ไปแล้วแล้วเรายังไม่มีแฟนแล้วถ้าเราร้องเพลงถ้าสมมติว่าเอาสมมติเรา80แล้วแต่เรายังแบบยังโสดอยู่แล้วถ้าเราร้องเพลงเราจะได้แฟนที่แบบอายุแบบ100อะไรอย่างงี้ป่ะ <laughs> อย่ามีเลยงั้น <laughs> จะโสดยัน80เลยเหรออนาคตมันเป็นสิ่งที่เราไม่รู้มันไม่แน่นอนคน ผมอยู่ถึง70ได้ก็เก่งแล้ว บางทีแบบเป้อาจจะอยู่ไม่ถึงแบบตอนที่เป็นโรคไตก็ได้อาจจะแบบไปก่อน <laughs> ชีวิตคนเรามันไม่แน่ไม่นอนคนตอนนี้อยากทำอะไรทำเหอะ <laughs> ดูแบบสอนไม่ดีปะ <laughs> อยากทำอะไรทำที่แบบไม่เดือดร้อนคนอื่นไปแล้วทุกคนเพลงจบแล้ว ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบายขอ playlist ของเพลงของเธอใน Spotify หน่อยสิเดี๋ยวไลฟ์หน้าจะมาเปิดเผยให้ ดูและฟังกันแล้วกันนะแต่จริงๆก็มีโยอาโซบิเป็นส่วนใหญ่อะ บ๊ายบายบ๊ายบาย